นี่ครับ หน่อไม้ กอแรกที่พวกเราขึ้นมานะครับ กอก็เริ่มจะหน่อก็เริ่มขึ้นสูงแล้วนะฮะ
ตัดเลยนะ
ตัดเลยนะครับหน่อเล็กก็มีฮะ จะเห็นว่ายุงนี่เยอะมากครับดูจากด้านหลัง ยุงเยอะจริงๆฮะ ได้แล้วครับหนึ่งอัน เดี๋ยวไปดูต่อครับมันมีหลายอันครับ ถึงมันจะยาวแล้วแต่มันก็ยังใช้ได้นะครับ นี่ครับ สองอันแล้ว ใหญ่มากครับ ดูงี้ยังอ่อนอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูต่อครับ นี่ครับอีกสองหนอสามหนอ นี่อันนึงครับ
ตัดตรงนี้เอาเถอะ
ตัดตรงข้างบนมันแก่แล้ว
อุ้ยยา
นี่ครับ ใหญ่อ้วนๆเลยฮะหน่อไม้ เอาไปรวมกับไอ้สองอันนี้ครับ นี่ครับ กอนี้ได้มาทั้งหมด5หน่อครับ
ต้องตัดทิ้ง
มันแก่เกินแล้วก็ต้องตัดทิ้งนะครับ ดูครับนี่ฮะ5หน่อนะครับสำหรับกอนี้ นี่ครับ กอสวยๆ นี่กอง Action
มีมด แก่แล้ว
แก่แล้ว
มาเจอกอหนึ่งนะคะ แต่มีแค่ 2-3 หน่อค่ะ กอใหญ่ยาวแล้ว เพราะว่าอะไรเธอ แก่แล้วเหรอ
มันสูงนะฮะ มันสูง มันแก่แล้ว มันเริ่ม แล้วฝนมันไม่ค่อยลงแล้ว มันเริ่มจะแก่นแล้วฮะ ใหญ่ๆฮะ นี่ยังอ่อนอยู่เลย
นั่นตัวอะไรอะเธอ
หนอนนะหนอน
หนอนกินค่ะ
หนอนมันมากินไอ้ตามซอกครับ หน่อไม้อ่อน
หน่อใหญ่นะคะ อ้วนอ้วน เนี่ยมีน้องมากับเราตัวหนึ่งนะคะ แรด แรด
อ้วนนะฮะ นี่นะครับ สามหน่อใหญ่ๆ ของกอนี้นะครับ ที่จริงเรากะว่าจะปอกเปลือกในนี้นะครับ แต่ บอกตรงว่ามันปอกไม่ไหวจริงๆครับ ยุงเยอะมากครับ ขนาดใส่หมวกนี้ต้องมีมุ้งมากันด้วยครับ กันยุง เยอะจริงๆครับ เราคงต้องไปปอกเอาข้างนอกครับ เพื่อให้ยุงมันน้อยๆลงหน่อย ไม่งั้นสู้ไม่ไหวครับ เดี๋ยวกลัวเป็นไข้เลือดออกไข้มาลาเรียครับ
มีมด มดเยอะมากยุงเยอะมาก
ตัดอีกเลย อีก แค่นั้นพอละ อุ้ยลึกเกิน
ตัดแค่นี้นะ
แค่นั้นแหละ
แก
เจอส่วนมากก็มันก็เริ่มจะแก่แล้วครับ มันขึ้นยาวแล้ว
ไม่ต้องเสียดายนะคะมีเยอะค่ะ
ไม่เสียดายเท่าไหร่ครับเพราะว่ามันแก่ครับแล้ว มันหาทานง่ายครับ อยู่หลังไร่เรานี่เอง ขึ้นตามธรรมชาติครับ นี่ครับ กอเดียวแต่ใหญ่เน้นๆฮะ เริ่มแก่นแล้ว ดินไม่ค่อยชื้นแล้วนะครับ ขนาดอันสั้นมันก็ เริ่มแก่นแล้วฮะ โอ้อันนี้ยาวด้วยครับ
ว้า
ทั้งยาวทั้งสูงครับ แต่อ้วนดียังใช้ได้ครับ
ไม่ ประเด็นคือฟันไม่เข้า
มีดก็ไม่คมนะครับ
ฟันไม่เข้าแล้วเธอ
ฟันไม่เข้า อ่ะฟัน อุ้ย เกือบแล้วครับเกือบตกใส่หัวคนฟันเลยฮะ มันอ้วนด้วยครับแล้วก็หนัก ตอนนี้นะครับ ที่หามา ได้เต็มถุงปุ๋ยแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะ นำลงไปข้างนอกแล้วนะครับข้างนอกป่าแล้วนะครับเอาไปปอกครับ ปอกตอนนี้ไม่ไหวครับยุงเยอะครับ เดี๋ยวไปดูการปอกกันครับ
ใครสนใจก็สั่งได้นะ
นี่นะครับ ที่ไปหามา ก็ได้10 กว่าหน่อครับ แล้วก็นี่ก็กำลังปอกอยู่ครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าที่ไปหามาไกลแค่ไหน นี่ครับ บริเวณชายตีนเขานะครับ แล้วก็เอามาแบกมาจนถึงตรงเนี้ย เต็มถุงปุ๋ยคิดดูครับ รกแค่ไหนแล้วก็เหนื่อยด้วยครับ นี่ก็พวกเราเพิ่งหาเองเป็นครั้งแรกนะครับ ก่อนหน้านี้เมื่อปีที่แล้วเราก็ตามพ่อแม่เราไปหากันครับ เราไปหาแล้วรอบนี้คือท่านก็แก่แล้วขึ้นเขาไม่ค่อยไหวครับ พวกเราเลยต้องดำเนินการไปหาเองเลยครับ ถือว่าเรายังไหวอยู่แล้วก็ไปช่วยหาให้ครับ ส่วนขั้นตอนต่อไปปอกเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะนำไปสับแล้วเอาไปดองกินนะครับ แล้วแต่ว่าเมื่อดองเสร็จแล้วจะเอาไปทำเป็นเมนูอะไรครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า จาก1ถุงปุ๋ยที่เราหามาเนี่ย เมื่อปอกเสร็จแล้ว มันจะเหลือขนาดไหนครับ เราดูกันครับโอ้ยอันนี้อ้วนเลย สวยด้วย
คนละเม็ดละ
ขาวอวบเลยอะ
มันก็ต้องแต่งอีกนะเนี่ยเนาะแต่ง
มือใหม่หัดปอกนะครับ ยังปอกไม่ค่อยสวย ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ อาจจะกินเนื้อไปเยอะหน่อยครับ เหลือไว้ให้สับแค่หน่อยเดียวเรามีบริการดคอยเฝ้าด้วยนะครับ ดูนะครับ
แดด
หลับอยู่
ส้ม
หลับอยู่ครับผม ตามไปตั้งแต่บนเขาเลยนะครับ ต้องใส่คงจะเพลีย หลับแล้วครับ
เราต้องตัดส่วนที่แก่ออกไปนะคะเช่นอันนี้เขียวแล้วแก่
อันนี้นะครับ จาก1ถุงปุ๋ยนะครับ ที่เราไปหามา ปอกมาได้ แค่ เหลือแค่ประมาณ1กระป๋องกับพูนๆนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะเอาไปตกแต่งเพิ่มนะครับ เพื่อให้มันสะอาดและสวยกว่านี้แล้วก็เอาไปล้างนะครับ เพราะขั้นตอนต่อไปคือเราต้องเอาไปสับดอง เราต้องทำให้มันสะอาดครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ